ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับสองคู่รัก ตอนนี้กำลังฮอตนะครับ เข้า เอ็ม วี มากเลยครับ โอ้โห นั่นไงโมจิบอก ฉันไม่เกี่ยวนะ ฉันบอกเฮ้ยเก๊กหล่อไปสิ
กินกินกินแล้วกิน โมจิ
จีบอกอร่อยจังเลยอ่ะ มันคืออะไร ฉันบอกแม่งไม่ให้กูกินเลยสัตว์
กินแล้วกิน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  นี่
นี่นะครับ องุ่นนะฮะ
เฮ้ยโมจิ
แบ่งกันกินนะครับ อย่าแย่งกันกินครับ อันนั้นมันแย่งครับ
ผมอายครับ
กินโชว์หน่อยครับ ขนมชั้นครับ ไปแย่งไอ้โมจิกินอีก นั่นไงโมจิบอกแม่งแย่งกู ครับขนมชั้นบอกว่าอย่าถ่ายเยอะนะครับ อายครับ
นี่ครับ
โอเคนะครับ
โมจินี่
แค่นี้ก่อนนะครับ